กับกระเทียมนะครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับมื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องอีกแล้วครับ ผมก็กด ขอตัวอย่างสินค้าเข้าไปนะครับ ใน TikTok เพิ่นก็ส่งมาให้นะครับ เป็น แหนมปลากายนะครับมื้อนี้ ผมก็ทอดกินไปแล้วนะครับเทื่อนึงกับพ่อกับแม่ผมครับมื้อนี้ก็ เพิ่นก็ส่งมาให้รีวิวครับหมอขอนแก่นนะครับเนี่ยว่า ทอดแบบเหลืองๆเลยครับ แหนมปลากายครับนี่ เหลืองๆเหลืองๆเลยครับเบิ่งแต่ละชิ้นนะครับ เป็นตาแซ่บคักอีหลีนี่ อุ้ย อันนี้แบบที่แบบยังบ่ได้สุกนะครับเนี่ย แนวแกล้มของเขาครับมื้อนี้ก็สิมี ลูกโดดครับ กระเทียมบักแตง แล้วก็เป็นบักเขือ เขียวลายนะครับ ถ้าพ่อพี่น้องครับทุกๆคนนะครับ อยาก แหนมปลากายกับเรานะครับก็ไป แซ่บกันเลยครับ ไปเลยครับ กับกระเทียมนะครับนี่ เพิ่นหมักแบบอู้เข้าเครื่องดีเลยครับ กำลังเริ่มส้มแล้ว แน่นดีเลยครับบ่เป็นน้ำมันครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบบ่มักอัน แนวที่เป็นน้ำมันนะครับเนี่ยตัดไปเลยครับ กระเทียม แน่นดีดีครับ เนื้อปลากายแท้นะครับเนี่ย ใส่กับมะเขือพวงเลยครับจับ กินกับอิหยังก็แซ่บครับ เกลือขาวลายครับ สำหรับนะครับ ที่ผู้ใดนะครับอยากกิน สำหรับนะครับ ถ้าผู้ใดอยากกินนะครับ แหนมปลากาย บ่ว่าสิเอาไปทอดไปย่างนะ อู้ แซ่บสุดยอดเลยครับ ที่ผมกินไปเบิ่งมื้อนึงครับ กินกับกระเทียม ว่ากินกับบักเขือพวงจั่งซี้ ก็ถือว่าแซ่บคักอีหลีครับนี่ เพิ่นเฮ็ดสดๆใหม่ๆทุกมื้อเลยครับนี่นะครับ ตอนนี้ยังบ่ได้ทอด ส่วนทอดแล้วก็สิแบบเหลืองๆจั่งซี้เลยครับเนี่ย โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงครับ กินใส่กับลูกโดด ใส่กับกระเทียม บักเขือพวง บักแตง บักเขือ แซ่บแฮงอีหลีครับ แพ็คหนึ่งสิมีประมาณ 10 ชิ้นนะครับ เพิ่นส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ แพ็คหนึ่ง 10 ชิ้น ประมาณ 1 กิโลนะครับนี่ ถ้าผู้ใดสนใจสั่งซื้อก็ ผมสิปักตะกร้าไว้ใต้คลิปซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือข้างล่างครับ กดสั่งซื้อเข้าไปได้เลยครับ มันก็สิดีดไปครับ อีกอย่างหนึ่ง แต่ผมบ่ได้เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ เป็นแหนมหมู อันนี้เป็นแหนมปลากายนะครับ ซองก็สิเป็นจั่งซี้ แต่ว่าผมบ่ได้มาให้เบิ่งแบบห่อเต็มนะครับ เพราะว่าผมก็ฉีกทอดแล้วก็มารีวิวสู่พี่สู่น้องครับนี่เนาะ นี่ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ แหนมปลากายนะครับนี่ เป็นจั่งซี้ มีตัวปลาแท้ๆเลยนะครับ ปลากายแท้ๆ ตราแบบมอขอนแก่นนะครับนี่ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ นี่ ส่วนประกอบก็สิมีเนื้อปลา กระเทียม เกลือ น้ำตาลนะครับเนี่ย ไปทอดนี่สิบ่มีน้ำมันแบบเกาะเลยครับ กินแล้วก็บ่น้ำมันบ่ขึ้นคอนะครับเนี่ย ผู้ใดสนใจก็กดที่ตะกร้าใต้คลิปข้างล่างได้เลยครับ กดสั่งซื้อเลยครับ แหนมปลากาย มอขอนแก่นนะครับ 10 ชิ้น 1 กิโลครับ หนึ่งซิด เอ้ย หนึ่งชุดก็สิมีประมาณ 10 ชิ้นครับ หนึ่งห่อจั่งซี้เนาะ นี่ แซ่บแฮงอีหลีนะครับ ผู้ใดสนใจครับ กดสั่งซื้อตะกร้าใต้คลิปเอาเลยนะครับ ผมสิปักตะกร้าไว้ใต้คลิปซ้ายล่างให้ มาลุยกันต่อครับ เว้าหลายอีกนี่ ใส่กับยำ แนะนำเลยครับ แซ่บกว่าแหนมบ้านเฮา มันบ่มีน้ำมันครับ สิทอดสิย่างอะไรนี่ ผมทอดนะ แม่ผมทอดให้ สุดยอด ใส่กระเทียม ฟ้าก็เริ่มฮ้องแล้วครับ คือฝนสิตกนะครับ บรรยากาศ โอ้ แน่นๆ เหลืองๆ ครับ ทอด ผมก็จั่งหาได้กินมื้อนี้นะครับ แน่นๆ เหลืองๆ เนี่ย สุดยอดเลยครับ ใส่กับบักเขือพวงครับ เริ่มรินลงมาฝนเนี่ย ผมว่าบ่ส้มเกินไปครับ กำลังแซ่บเลยเนาะ ก็จักหน่อยมันก็สิเริ่มเป็นส้มแล้ว ผู้ใดแบบมักส้มก็ต้องเก็บไว้จัก 2-3 มื้อนะครับ นี่ เบิ่งความแน่นของเนื้อ แน่นให้ดี มันบ่เละเลยเด้ เนี่ย เนื้อปลากรายแบบล้วนๆ เลยครับ งานก็ <coughs> งานก็บ่อยากกินแบบกับข้าวกิน ทอดกินเปล่าๆ ก็แซ่บนะครับ สำหรับทอดแหนมปลากรายมื้อนี้ถือว่าแซ่บแซ่บ เนื้อแน่นแน่น ถึงพริกถึงเครื่องแซ่บดีครับ กำลังแซ่บเลยครับ ส้มๆ จักหน่อยนะครับมื้อนี้ แกมใส่กับลูกโดดนะครับ บักเขือขาวลายนะครับ เขียว แล้วก็แตง แล้วก็บักเขือพวงนะครับ มื้อนี้แซ่บคักแซ่บแน่นะ มากินอยู่สวนยางนะครับ ถ้าบ่พี่น้องครับ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คือเก่าครับ แต่คลิปนี้ผมกินผิดพลาดประการใดนะครับ คลิปนี้ ว่าอาจจะกินเร่งกินฟ้าว แล้วเทื่อเปื้อเปื้อน กินมูมมามจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำนะครับ คลิปนี้ครับ ขอพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินครับคิดทองได้ทองเฮงๆรวยๆถูกหวยได้ รางวัลที่1ครับโรคภัยไข้เจ็บกะจะได้มาต้อนครับ แล้วก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับบ่ว่าสิเป็นช่องทาง TikTok YouTube Fanpage Facebook ส่วนตัวผมนะครับระยะผาเลี้ยงภาษาอังกฤษแล้วก็ Instagram นะครับหรือว่า IG ครับระยะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆผมจะได้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปนะครับคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ